พี่ญารินดาเตรียมจะสละโสดอีกคนปลายปีนี้ค่ะ
วันก่อนเรานักแสดงละครเวทีแนวฆาตกรรมเรื่องกุหลาบสีเลือดนุ่นศิรพันธ์ ญารินดา เอมณีรัตน์และสาวขนมจีน ต่างโชว์ฝีมือการซ้อมอวดสื่อแบบแซ่บเวอร์ ต่างคนต่างปล่อยของใส่กันสุดฤทธิ์ งานนี้ญารินดายังได้อัปเดตงานแต่งกับแฟนหนุ่มชาวอเมริกันวิลพัทเทราที่จะมีขึ้นวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ให้ฟังว่า งานแต่งจะเป็นสไตล์คันทรีโดยฝ่ายชายเป็นคนจัดเตรียมงานค่ะ
มีแต่คนถามว่าเตรียมพร้อมไปถึงไหน ยังไม่ถึงไหนเลยค่ะมัวแต่ยุ่งหัวฟูเนี่ยค่ะกำลังเริ่มรู้สึกเฮ้ยเราควรจะเตรียมตัวมากกว่านี้หรือเปล่า ก็จริง ๆ ไม่อะไรค่ะ เพราะว่าทั้งหน้าทั้งแฟนก็ง่าย ๆ แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนในแง่ว่าอยากให้งานมันเป็นเป็นยังไง ซึ่งเราก็คุยกับ planner ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ตื่นเต้นนะไม่ไม่ไม่ตื่นเต้น จริงๆ ถ้าถามว่าจะตื่นเต้นเรื่องอะไรจะตื่นเต้นว่าจะมีเพื่อนที่เรียนด้วยกันที่เมืองนอกที่เขาจะมางานอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆคนเราไม่ได้เจอมาหลายปีแล้วอะไรเงี้ย
ได้เวลาอมยิ้มพริ้มเพรากับช่วงเด็ดอลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สะเก็ดดาววันนี้ไปดูความทะเล้นของฝาแฝดที่ฮอตที่สุดในตอนนี้ น้องเฮเดนกับน้องโจชัว ที่โด่งดังกับบทผีเด็กรักยมในละครเรื่องมนต์รักแก้บน ที่พอเหยี่ยวข่าวเราถามว่าเป็นฝรั่งอัปเปล่า
เป็นฝรั่งหรือเปล่า
เป็นเป็น เป็นอะไรอ่ะ เป็นเงาะเป็นเงาะเป็นเงาะ
เป็นเงาะคนนี้เป็นอะไร
เป็นมังคุดเป็นมังคุด
และเกิดมาทำไม
เกิดมาเพื่อฆ่าโตนน
อะมีบัฟหนุ่มโตนนท์พระเอกของเรื่องซะด้วย และพอสาวอ้อมเจอทั้งสองหนุ่มก็รีบดิ่งเข้าไปขอถ่ายรูปคู่ด้วย แต่พอสาวอ้อมจะลุกขึ้นยืนนี่สิกลับมีปัญหา
ขอบคุณครับเดี๋ยวก็ขึ้นไปใครก็ได้ช่วยฉันด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
วันจันทร์มีบรรยากาศงานแต่งของปี๊ดบอดี้สแลมมาให้ดูค่ะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับจาก เอช แอนด์ เอ็ม สวัสดีค่ะ
Polyplus จัดให้